จูปิกากาจูปิกากาจูปิกากาจูปิกา
สวั สดีนะ สวัสดีค่ะ อะไรอะ
จู
ดี
ดีดี
เอาแผ่นออกมาแล้ว อันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในโปรเจกต์ โปรเจกต์อะไรเหรอคะ โปรเจกต์อะไรคะ
โปรเจกต์ยี่สิบ
โปรเจกต์พิกาจูนั่นเอง
โปรเจกต์พี่
โปรเจกต์พิกาจูค่ะ
น้ำพายเราโปเกมอนเราเราโหลดไปให้ไหม
ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร แต่ฉันก็โหลดได้จริงนี่ แต่ว่าฉันไม่อยากโหลดอ่ะ
เพราะ
เธอก็ไปก็ไปเที่ยวที่เมืองกันดีกว่า ว่าเมืองนี้มีอะไรมั่ง
คิดว่าของแต่
เอ้ยเมืองนี้มีอะไรมั่ง
ไม่เมืองนี้ไม่มีอะไรมาก
เอ้ยไม่มีอะไรดูข้างนอกสิไป
เมืองนี้ไม่มีอะไร
พี่ใหม่ออกมา
เฮ้ยหัวทิ่ม
พี่ใหม่ ออกมาจับพิกาจู
หัวหัวทิ่ม
ออกมาจับพิกาจู
ไม่ใช่หัวทิ่ม
ออกไปจับพิกาจูได้แล้ว
เราขาดไม่ใช่
ออกไปจับพิกาจู
ได้เลย
อืมอ่ะพี่ใหม่น้องทำมีเวลาแค่หกเองนะ
ฮะ
อืมไปไปดีกว่า ไปไปดูกันดีกว่าต้องบอกว่าไม่ต้องนอนกลางวันไง
นอนเถอะ
โอ้ยสัญญาไม่เป็นสัญญา ไม่มีวัน
ไม่มีวันวันเดียวโอ้มองไม่เห็นเลย
ไปไปเล่นกันดีกว่านะคะ จำได้เปล่าโปรเจกต์อะไรอ่ะโปรเจกต์โปเกมอน
โปรเจกต์โปเกมอน โปเกมอนเขาถึงมากเลย
โอเค รองเท้าอยู่โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
เนี่ยก็อยู่เนี่ยน้องแพรทำไมไม่ดูของให้ดีๆอะลูก
โอ้น้ำลงกันกัน
เอาเออ
แล้วหยิบแล้วก็ทำให้นั่นให้ดีๆลูกทำ
ไม่ใช่เกม ฝนตกก็ลอยได้
โอเค
นี่น้ำแพร
มาดูวิดีโอของเราดีกว่า
น้ำแพร
เนียว
มีแค่น้ำ
ดีดีพูดพี่ใหม่พูดตามน้องแพรสิดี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  พูดพร้อมกัน ติ๊งนางติ๊งนางติ๊งนางพูดพร้อมกันดิ
ไม่ โคตรลงน้ำเปียกหมด
พูดพร้อมกัน
ติ้งงติ้งงอย่างรุง
พูดพร้อมกัน
ตามเรื่อง
ไปจับ ติ้งนะน้องติ๊งนะน้องติ๊งนะน้อง
ติ้ง ติ้งยังดอก
ไปไปโลกของกันเลย วันนี้มาลงกับพี่ไผ่ฉันเคยนะคะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งดิ
ไม่
โอ้ยต้นไม้กระแทก
เงือบเจ็บด้วยเหรอคะ อาจจะมีงูอยู่แถวนั้นก็ได้
อาจจะมีอยู่ด้วยคนเฮ้ย
แง่ว เออแถวนี้ระวัง
พี่ชี้นะ
แถวนี้ระวัง เหม็น เลยขี้เออไปกันดีกว่า
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าถ้าไปตรงนู้นจะเจอกับสิ่งมหัศจรรย์ไปกันดีกว่า
ไปดีกว่ามันเก่ง
ที่ที่เราจะไปนั่นคือตรงนี้นะเพราะประตูลับเป็นอยู่ตรงนี้ เข้าไปกัน
กูตูด
นี่เข้าไปนี่นี่ เข้ามาแล้ว อย่าดิ อย่า
ระวังรถล้มนะคะ ไม่เอานะลูกนะ
ได้ไง ได้ไง
อ้าวหนูวิ่งไปวิ่งมาหนูโผล่กับรถล้มใส่ไงกลัวเจ็บไง
ไปเยอะ
กลัวหนูเจ็บตัวไง
ไป ไปกันกว่านี่ก็คือประตูลับของเรานะ เอ๊ะเห็นโอแกนอยู่ในนี้น่าจะ เดี๋ยว ไปดูโอแกนกันดีกว่า
มาดูที่คุณ โย่โย่
จะบอกไม่มี
ไปเล่นนู่นเลยไปเล่นบ้านน้องแพรไป
คนอ้วน คนอ้วนนี่ก็คนอ้วนอ่ะ
โอเคไป
มีหมัดน้ำ
ไปไปกันดีกว่า
น้ำโจมาเลยโอ้
รอดประตูสิ เรามีรหัสนะ เรามีรหัสนะ เราไม่ได้ไม่มีรหัสนะเรามีรหัสเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาใกล้ฉันทำไม มาใกล้ ฉันทำไม
มองไม่เห็นเลย
creeper creeper ไฟระเบิด
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออขึ้นมาดิลุกมา
บอกแล้วว่าความไม่อยู่ไม่ได้
โอเค และส้มมีแวเดอร์
ช่วยด้วย
จำได้ โอเค คาถานี้แก้ได้ จะจุดไฟแช็ก
เดี๋ยวนะ โย่
ตะลิงกู ตะลิงชาติกูนั่นที่พี่ใหม่โยนมา ฮะแต่เป็นตะลิงชาติกูนะคะ
ไอ้จิตเลยเขาตะโกนมีมด เอาจริงเลยเลย
ไม่โยนแล้ว กลัวแฮะ
เราก็สวัสดไปแล้ว
โอเคนี่คือประตูมิติอีกอันนึงนะคะ
นี่คือประตูมิติอัน
โอเคประตูมิติอันนี้ใหญ่มาก
นี่นี่ นี่นี่ตรงนี้ขวาน
มีทางลัดด้วยอ่ะ
มีขวานด้วย
มีทางลัดด้วยที่ขวาดิ
นี่ขวาน
สมมติเราเล่นในคอมไงที่ขวาดิ ดูที่ขวา
อ่า
เออ ที่ขวาที่ขวา คลิกขวา
ที่ขวาน
คลิกขวาคลิกตัว R ด้วยตัว R ด้วยตัว R ด้วย
ว่าไปนะ
คลิกคลิกตัว E ดิคลิกตัว E เออ คลิกตัว I ตัว I I เลย
ตัวเองดิอายไง
I กระโดดไปด้วย I
เอ้ยคิดตัวเอง
ตัวเขาจะ I I แล้วมัน I อะ ไอบอลไอบอล
ไม่ต้องขอต่อย
เซโบโดเซเบเซโมเงงงงคูคูว่าเราจะไปทางนุ้ย
หนึ่งก็เชื่อ หนึ่งก็จะตัดโอเค
แดเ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 ด ไม่ต้องหรอก เพราะน้ำพันจะอัดคลิปประตูมิติ
เฮ้ยเราหาของเราเราต้องหาขวานยี่สิบไม้
โอเคแต่เองลองคลิกคลิก เออแต่ว่าน้องแพรอัดคลิปอยู่อ่ะ ต้องกดตัว R ดิกดตัว R
เรื่องกูตายแล้ว
หมุนเนี่ยนะ เอ้ยพูดผิด ตัว K
เฮ้ย นี่มันเปลี่ยน
K ทำ เอ้ยจริงต้องโอเคกดดีเหมือนเดิมกดดีกดดีมันจะปกติธรรมดา
ตัวรู้จักเลย
กดดีแล้วล่วงเนี่ยนะ
เปิดเองเรื่อย
กด K กด K นั่นแหละ speed
กดเทแล้วเนี่ย
กด S ดิมันจะ speed
ไปบูด
จะเร็ว เอ้ยตัวเองไปกดตัว D ทำไมอ่ะ กด D กับกดตัว S มันพร้อมกันพร้อมกันมันจะมีโหลดด้วยกด E กับ F เดา เดาเลยนะคะ
นี่ตัดต้นไม้
พร้อมยังที่เราจะไปประตูมิติฮะพร้อมยัง พร้อมเปล่า
ยังไม่พร้อม
ทำไมอ่ะ
แบตหมด
เงิบ
นี่ตัดข้างล่างก่อน ของยามันไหล โอ้ยมันมีโอ้ยมันมีเลือดด้วยเลือดสีแดง
โอเค เราจะไปสำรวจสำรวจกัน
สีแดงมันสีส้ม
เงิบ
ไปลองตบสักเนี่ย
เออเธอกดคลิกอะไรอ่ะ
นี่มีเลือดด้วยอ่ะ
ตัวเอง
เออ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 ฮะ
ตัวเอง เอง กดอะไรอ่ะ กดกดตัวอะไรอ่ะ
ตัวตัวอะไรไม่รู้
เอง กดตัวอะไรอ่ะ ตัวพีเหรอ
ใช่
อ่ะไหนฉันไม่มีเออไอ้นี่ ที่ขุด เดี๋ยวพวกเราไปหาที่ขุดกัน ฉันไม่มีที่ขุดอ่ะ
เอา
เต
ฉันไหม
เองเอง เตง
โอเคเอาไป
ขอบใจ
ลองลองกดอีกวู
แต่มันกดไลค์
แล้ว
กดกดกดคิว
แล้วกดสี
น้องแพรกดคิว
นี่อ่ะขวานหลุดไปกัน
เอง
ไปละ
เตง เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่มันต้นต้นไม้ต้นไม้อะ
เต ง เตง
ฮะ
ลองคิดเอ๊ะดูสิ
หืมคิดเอสเต็มหน้า คิดเอส
อ๋อ นี่คิดทีไปด้วยทำไม
คิดทีคิดที
คิดทีมันจะตกไปด้วยไง
ต่อย ต่อย
โอเค นะครับ ไม่ตก เต็มหน้ากูเลย เต็มหน้ากูเลย จะเด็ด เต็งเต็ง คิดอะไร เต็งเลิกแกล้งเขาได้แล้วถ้าใครแกล้งหลุดไปออกจากโลกโลก เป็นผีรักตอนนี้หรือไง ชอบต้นกล้วยขนาด
ได้ขวาน เจาะ เจาะ
เอกับ พีอี
เจาะ
ไอ เค อ้าวโอ้ยเจ็บ
เก็บไปพาย
โอ้ยหัวใจเหลือหนึ่งแล้วอ่ะเต็งขอนมหน่อย
อะไร
ขอนมหน่อย
อะไร
ขอนมหน่อย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรตอนแรกอะ
ขอนมหน่อย
ไม่ใช่ ตอนแรกๆที่น้องแพรพูดเร็วอะที่มันเป็นแพรพายเยอะอะ
อะไรเหรอ
ก่อนที่น้องแพรพูดมันเมื่อกี้ตอนแรกอะ
เออจำไม่ได้
ขั้นนมนมนมละ นมอะไรขี้
โอเคขอนมหน่อยเต็ง
เป็นไร
เอ้ยหัวใจจะวายแล้วตัวเอง
โอเคเอานมไป
อร่อย โอเคขอบใจตัวเองอ่ะ
เอานมไป
เออเออเข้าใจเต็งเต็ง เต็งหัวใจเหลือเท่าไหร่แล้ว
เหลือเลือดตั้งห้า
โอ้โห แล้วตาบปะตาบ <laughs> ตาบของโพนี่ตัวเองอะ ยังไม่ได้สร้างที่ขี่โพนี่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยคิดจริงบอดี้
<laughs> มันที่ขี่มังกรหรือเปล่าไม่ใช่แหละ ที่ขี่ต้นกล้วย
เนี่ย
<laughs> กดตัวอะไรเต็งเต็ง
ตัวเลขห้า
<laughs> ไม่มีตัวอะไร
ห้ามี
ตัวแซดเหรอ
ใช่
โอ้
ลงน้ำลงน้ำ ต้องตีน้ำก่อน
เต งเต็งเต็ง เต็ง เต็ง
ขุดหิน
เต็งกดตัวอะไรอ่ะ
ตัวห้า
กดตัว E นะเก่ง เอ้ยกดตัว Y ใช่ไหม
ใช่
มันกดเลขห้าอยู่นั่นแหละ
ดูนะ
กดตัว D
ดูนะ
ตัว D แอปพลิเคชัน
ว้าว
คนเขาปิดประตูรถ
ไม่มีใครอยู่เลย
คนเขาปิดประตูรถ ตรงนู้น ลุงเล็กเขาปิดประตูรถเจ้าขาวเจ้าแบนอยู่นั่นแหละ ไปเป็นดีกว่า ไม่มีผีหรอกตอนวันอะ ยังไง โอ้ my god
ขวานนี้ไม่มีวันตายเพราะมันเป็นขวานเหล็ก มันที่มันแตกเกินนิดเลย
เต็ง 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 เต็งเขาเอาดอกไม้มาให้
ไว้ไปเอาไป
เต็งรู้ไหมกดดอกไม้กดอะไร
เรารู้กด E
ถูกต้องเอ้ย
นี่แหละ กด Q กด Q มาใส่หัว
<laughs>
แพรเอาแท็บเล็ตวิ่งเล่นทำไมอะลูก
แพรไปเก็บก่อนไป
จะเล่นก็เล่น
ทำไมอ่ะ
แท็บเล็ตไปเก็บก่อนไปถึงมันตกแตก
จะทำไมอะเดี๋ยวมันตกอะ
ก็ยัง
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
อ่านวิดีโออยู่
พอแล้วลูกมันจะ